ครับสวัสดีครับ วันนี้ TaluiTamtawan มาตะลุยอาหารกลางวันที่นี่ครับ ข้าวขาหมู อาเก๊า เดี๋ยวเราไปคุยกับ generation ที่2ของอาเก๊าครับ ตามผมมาเลยครับ ครับตอนนี้ผมมาอยู่กับคุ
อ้าครับ
ณอ้า
ครับผม
เป็นร้านขาหมูชื่อร้าน
ข้าวขาหมูอาเก๊า
ข้าวขาหมูอาเก๊าคุณอ้าเป็นอะไรกับคุณอาเก๊า
เป็นลูกชาย
แสดงว่าเปิดมาเป็นยุคที่2แล้ว generation ที่2
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
จำได้ไหมครับว่าเปิดมากี่ปีแล้ว
37 ปี37 37 ปี
วันนี้เราอยู่ปีอะไร
2559 ครับ
2559 37 ปีก็
2522
2522
ครับ
จุดเด่นของข้าวขาหมูอาเก๊าคือ
อยู่ที่หนังครับหนังมันจะ
โชว์นะครับ
ครับ ไปไหนหมดแล้ว
<laughs>
<laughs> นี่มันหนังมันจะออกบางๆนะครับมันจะไม่มันเราจะเลาะมันออก แล้วก็หนังนี่จะทอดผิงไฟมันจะออกพองๆ
ก็คือตัวหนังเลยไม่ใช่ตัวมัน
กรอบๆ ตัวหนังครับไม่ใช่ตัวมันเลยครับจะเลาะมันออกแล้ว
แล้วก็เนื้อแดงก็อร่อยครับ
ครับเนื้อแดง
แล้ว ผักนะครับผักประกอบ
ผักจะเป็นผักเกียมชาย
ผักมาโชว์หน่อยครับ
ครับ นี่จะเป็นผัก
นี่ครับเอกลักษณ์ของเขา นอกจากข้าวขาหมูแล้วมีอะไรขายอีกครับที่ร้าน
จะเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวขาหมูก๋วยเตี๋ยวน้ำใส่ขาหมูอะไรอย่างเงี้ยพวก หมูวุ้นขาหมูมีลูกชิ้นหมูปลาแผ่นหมูแดงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เกาเหลาลูกชิ้น
ครับ
ร้านตั้งอยู่ที่ไหนครับในหาดใหญ่
ถนนสุภาษารังสรรค์ครับ
ทางไปวัดชีฉาง
ทางไปวัดฉาง
ถ้า
ใกล้ๆกับโรงแรมธนพัฒน์นะครับ
ครับ ถ้าเพื่อนๆหรือนักท่องเที่ยวอยากตามมากินมาไม่ถูกโทรมาถามได้ไหมครับ
ได้ครับ
เบอร์โทรครับ
350719ครับผม
ดังๆหน่อยครับ
074-350-719ครับ
ถ้าแฟน TaluiTamtawan มากินมีอะไรพิเศษไหม
มีครับมี จัดให้
จัดให้
จัดให้ จัดให้ครับจัด
<laughs> ถ้าจำไม่ได้ให้เขาเปิดคลิปให้ดูนะ
ครับจำได้ TaluiTamtawan
โอเค จุดเด่นของข้าวขาหมูอาเก๊าที่ไม่เหมือนใครก็คือเครื่องเคียงครับ อันนี้คือพริกน้ำส้ม อันนี้พริกน้ำปลา อร่อยจนพริกเขาอร่อยจน เกือบหมดถ้วยแล้วครับตักไม่เจอพริกเท่าไหร่ครับผสมกระเทียมนิดหน่อยแล้วที่เด็ดสุดคือ กระเทียมสดๆครับเป็นกลีบครับ บวกกับ ที่ขาดไม่ได้เลย พริกขี้หนูสดครับ นี่คือเอกลักษณ์ของข้าวขาหมูอาเก๊า หาดใหญ่ครับ บรรยากาศภายในร้านข้าวขาหมูอาเก๊า เห็นไหมครับ
ครับ
พระเต็มเลยครับ
พระชอบสะสมส่วนตัว
ทำไมถึงมีพระเยอะแยะเลยครับในร้าน
ไม่ อ่า <laughs> คุณพ่อเป็นคนสะสมมาก่อนนะครับ
ครับ
อืม
เป็นความชอบส่วนตัว
ความชอบส่วนตัว ก็รู้สึก เก็บแล้วสบายใจครับ
ครับ
สบายใจ
แล้วมีพิเศษอีกอย่างหนึ่งที่แนะนำให้ผมดื่มน้ำ จำได้ไหมน้ำมะละกอ
น้ำมะละกอ น้ำต้มมะละกอไอ้นี่ไม่ใช่นะไอ้ถ้าน้ำต้มมะละกอมันก็อย่างไอ้นี่เป็นน้ำชาผสมใบเตย
อ๋อนี่คือน้ำชาผสมใบเตย
ผสมใบเตยครับ
แต่บางวันจะมี
มี
น้ำมะละกอ
มะละกอก็คือให้ลูกค้าที่ว่า สนิทสนิทเวลาต้มกินลดไขมันลดอะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่ครับ
ใจลูกค้า ที่สนิทสนิทส่วนนี้ช่วงนี้มันก็ได้ต้มกินแล้ว ไขมันหายหมดแล้ว
เพราะว่า หายหมดแล้ว
<laughs> ไขมันหายหมดแล้วครับ
เมื่อก่อนผมมาเขาให้ผมชิมน้ำมะละกอครับ
น้ำต้มมะละกอน้ำต้มมะละกอดิบ อืม
เนี่ยไขมันผมขึ้นแล้วครับต้องให้ผมกินแล้ว
เอาขึ้นแล้วต้องไปกินเลย <laughs> มันต้องดูเวลาด้วยเวลาต้ม กะ กี่นาทีกี่นาทีแล้วก็เอาเฉพาะน้ำ แล้วก็
ครับ ขอบคุณอาเกามากครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ